สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอรีวิวนอกสถานที่กันหน่อยละกันนะคะ ซึ่งวันนี้แอนมาส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะส่งพี่ใหญ่คันนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเขานะคะแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในกันก่อนละกันนะคะ ก่อนอื่นแอนนี่ขอรีวิวในส่วนของภายนอกนะคะ ในส่วนของภายนอกนะคะคันนี้นะคะพี่เขาใช้ชุดแต่ง wide body ทั่วทั้งคันนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะคะ ต่อมากระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของไฟให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 จุดนั่นเองนะคะ และต่อมาจะเป็นกันชนด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีดำทั่วทั้งคันและก็ตัดด้วยสีแดงตรงด้านหน้านะคะ และต่อมาในส่วนของครอบคิ้วไฟหน้าตัว C นะคะ ตัวนี้ชุดแต่ง wide body เขาไม่ได้มีแค่นี้นะ มาค่ะ ต่อมาในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของซุ้มล้อนะคะอ่ะเป็นไงเป็นไง เท่ไหมเท่ไหม เพียงแค่นี้ยังไม่พอนะคะ คุณผู้ชมนี่เลย ล้อแม็กนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ยางเป็นยางของ RT นะคะที่มาพร้อมขอบ 20 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กนะคะของออสซีสนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะได้ทำการยกสูงขึ้นมา 2 นิ้วนั่นเองนะคะ เอาแบบเร็วๆรัวๆเลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะได้ทำการสาดสติกเกอร์ลายโคลนเข้าไปด้วยนะคะ แล้วมีคำว่าไทรทันนะคะ ให้ดูความเท่ความหล่อนะคะ ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ก็จะเป็นของไททันนะคะ ตัวนี้ 4.4 ตำแหน่งนะคะ ฟิล์มเซรามิกนาโนเป็นของแบรนด์ Ultimate นะคะ ตัวนี้รับประกันอยู่ที่ 10 ปีเลยนะคะ ในส่วนของเบ้าครอบมือเปิดนะคะ เป็นแบบปีกนกเนาะมีสลักสีแดงคำว่าไททันนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด 4.4 ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวต่อมาเรามาชมความเท่ของพี่เขาในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และชุดแต่งชิ้นต่อมานะคะ แผงติดประตูท้ายนะคะ ที่สลักคำว่า Mitsubishi เป็นสีแดงนะคะแล้วก็มีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายตรงนี้สวยๆ เก๋ๆเลยนะคะเอามาแบบไรเร็วๆเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ liner นะคะที่มีหูให้ตรงนี้ทั้งหมด 4.4 ตำแหน่งนะคะ อันนี้เอาไว้ผูกเอาไว้ ทำอะไรหรือจะผูกถุงทุเรียนก็ได้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะก็จะเป็นหน้าจอ 9 นิ้วนะคะ ซึ่งดีไซน์ใหม่ทั่วทั้งคันเบาะหนังนะคะ แล้วก็ รองรับสรีระของคนขับได้อย่างดีเลยนะคะ ภายในกว้างขวางมากขึ้นนะคะ กล่องเก็บของด้านหน้านะคะ ก็ใหญ่ขึ้นและติดกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าให้นะคะ ในรุ่นนี้นะคะเขาเป็นรุ่นAll New Mitsubishi Triton นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 4 ประตูยกสูงนะคะ เป็นรุ่น Ultra เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะได้รถกระบะเท่ๆแต่งออฟโรดเท่ๆ พร้อมชุดแต่ง wide body ทั่วทั้งคันนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญกับแอนนี่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้แอนนี่ขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับคุณพ่อคุณแม่ของพี่ใหญ่เขาก่อนละกันนะคะ ไว้พบกัน EP หน้าว่าแอนนี่จะเอารถคันไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.